พอแล้วนะเดี๋ยวจะเผ็ดเกินไป ใส่ลงไปคั่วเลยนะ ไก่แล้วก็หั่นอันนี้สองตัวใช่ไหม
อ่ะสองตัว
แต่ว่าไก่แบบไม่ได้ใหญ่มาก มันจะไม่ค่อยเหนียว
ไข่ขาว
ไก่สาว รอให้น้ำแห้งนิดนึงนะคะ ไก่นี่ไก่สุกมากเลย น้ำแห้งพอขลุกขลิกอย่างนี้นะคะ อ่ะใส่ใบมะกรูดฉีกกับใบกะเพรานะคะ ใส่ไปเลยค่ะอันนี้เป็นกะเพราแบบเล็กๆด้วยนะกะเพราบ้านนะ อย่างอร่อยเลย ซูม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 ดูสิ อืม แบบนี้ถ้ามีหน่อไม้ดองนิดนึงโรยก็อร่อยนะ แต่ว่าแบบนี้ก็ พอมีน้ำไปราดข้าวนิดนึง อันนู้ปิดแก๊สเลยทีนี้ เดี๋ยวนี้ ใส่ เนี่ย ซูมสิคะดูสิ สีสัน
น่ากิน
<laughs> มาเดี๋ยวมา มากินข้าวมากินข้าว เดี๋ยวจะตักราดข้าวเลยนะเดี๋ยวกินเผื่อค่ะ